เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่ากองหน้าตัวเป้าหนึ่งรายในตลาดปัจจุบันจบดีลลงเอย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนั่นก็คือดีลของวิกเตอร์โยเคเลสกับอาร์เซนอลซึ่งสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นรายนี้มาโดยตลอดการที่วิกเตอร์โยเคเลสไปลงเอยกับไอ้ปืนใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เมื่อมองว่าในช่วงหลังๆที่ผ่านมาสัญญามันชัดเจนอยู่แล้วครับที่ตัวนักเตะรายนี้ปรารถนาจะย้ายไปเล่นให้กับเดอะกันเนอร์มากกว่าเป็นทุนอยู่แล้วดังนั้นสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับหลังจากนี้มันจึงเป็นเรื่องของคำถามเรื่องของกลยุทธ์การวางแผนของพวกเขาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ยังเหลือในตลาดมากกว่าว่าจะเลือกเดินหน้ากับดีลดาวยิงรายไหนต่อไปเพราะการที่ฤดูกาลที่ผ่านมาทีมทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปได้แค่ สี่สิบสี่ ลูกใน สามสิบแปด เกมมาสะท้อนให้เห็นชัดแล้วนะครับว่าปัญหาคือเรื่องของกระบวนการเกมรุกและขาดกองหน้าดาวยิงที่สามารถฝากความหวังเอาไว้ได้ในเรื่องของการทำประตูดังนั้นฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงจะคาดหวังกับราสมุสฮอยลุนเพียงลำพังก็คงเป็นอะไรที่ไร้เดียงสาจนเกินไปแต่การจะลงตลาดควานหากองหน้าบนสถานภาพทีมปัจจุบันที่แทบจะเหลือแค่ชื่อเสียงบุญเก่าโดยไม่ได้เล่นเวทีใหญ่ระดับทวีปในซีซั่นหน้าก็ถือเป็นทั้งความยากและความท้าทายไม่น้อยในแง่ของแรงดึงดูดใจที่จะมีต่อผู้เล่นเกรดดีๆที่พร้อมจะมาร่วมหัวจมท้ายด้วยกันจึงไม่แปลกนะครับที่บางบทวิเคราะห์คาดการแนวโน้มเรื่องตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของปีศาจแดงเอาไว้ในทำนองที่ว่าหากสุดท้ายแล้วลงเอยกับกองหน้าตัวเป้าเกรดรองหรือมีการ import ตัวที่หมดสัญญาเป็นฟรีเอเย่นเข้ามาด้วยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องประหลาดใจอะไรอย่างที่สัปดาห์ก่อนจะมีข่าวที่ถูกนำเสนออยู่ตลอดกับชื่ออย่างโดมินิก คาเวิร์ตเลวินและเจมี่วาร์ดี้รวมไปถึงโอลลี่วัตกินที่ชื่อหลังสุดแม้จะไม่ใช่กองหน้าเกรดรองเท่าไหร่เนื่องจากผลงานในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงของลีกคนหนึ่งแต่ด้วยวัยที่กำลังจะเข้าเลขสามกับชื่อชั้นที่ไม่ได้เบ่งบานฐานะมากนักจึงถูกจัดอยู่ในประเภทตัวจกเกรดรองอีกคนที่ปีศาจแดงอาจลงเอยด้วยประเด็นเรื่องแรงดึงดูดหรือว่าพลังโย่เย้าให้ผู้เล่นหันมาสนใจอยากย้ายมาอยู่ด้วยที่ลดลงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องที่คิดกันเองเพราะว่าตามข้อมูลที่ซามูเอลลักเฮิร์ตเขียนไว้ก็มีการยืนยันเรื่องนี้นะครับโดยย้อนไปตอนช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเหล่าผู้บริหารระดับบนๆของปีศาจแดงก็เล็งเห็นถึงสถานการณ์ปัญหาตำแหน่งกองหน้านี้แล้วโดยที่เวลานั้นชื่อของเลียมดีแลบถูกอ้างเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ทีมปรารถนาอยากจะคว้ามาให้ได้แต่ข้อกังวลหนึ่งที่ฝ่ายบริหารรู้สึกกันในตอนนั้นก็คือตัวนักเตะอาจถูกโน้มน้าวใจให้ไปที่อื่นเพราะโอกาสลงเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกและสุดท้ายก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเมื่อเจ้าตัวเลือกย้ายไปเชลซีขณะที่ผู้รายชื่อกองหน้าที่เป็นเกรดดีในตลาดรอบนี้หลังจากการตัดชื่อของวิกเตอร์โยเคเลสออกไปอีกหนึ่งรายที่เหลือก็จะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนที่มีแนวโน้มว่าจะไปลงเอยกับกาลาตาซารายเพราะเจ้าตัวก็เคยมีข่าวลือออกมานะครับว่าจะให้มานั่งรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงช่วงท้ายของตลาดคราวนี้ก็คงจะไม่ไหว อีกทั้งเคสนี้ค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆก็ต้องทุ่มกันมหาศาลไม่น้อย หรือจะเป็นชื่อของอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่มีกระแสข่าวเรื่องย้ายทีมออกมาบ้างเหมือนกันนะครับ โดยซามูเอล ลัคเฮิร์ตก็ใช้คำว่าต่อให้กองหน้ารายนี้ย้ายทีมจริงๆ ปลายทางที่ไปก็ไม่น่าจะใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน ซามูเอล ลัคเฮิร์ตพยายามอธิบายนะครับว่าโมเมนตัมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการจะได้ตัวกองหน้าตัวเป้าที่การันตีประตูเป็นกอบเป็นกำให้กับทีมได้นั้นมันเลยผ่านช่วงเวลาที่ถูกต้องไปแล้วตั้งแต่พลาดไม่สามารถทำดีลเออร์ลิงฮาแลนด์กับแฮร์รี่เคนได้เมื่อหลายปีก่อนส่วนปัจจุบันชื่อของอูโก เอกิติเก้แม้จะถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงแต่หากมองตามจริงหากได้ตัวเข้ามาก็อาจจะมีสภาพไม่ต่างจากลาสมุทฮอยลุนเท่าไหร่นักในแง่ของการปรับตัวอีกทั้งยังมีแนวโน้มที่ตัวของอูโก เอกิติเก้นั้นจะไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหรือทีมอื่นที่มีข่าวด้วยก็ค่อนข้างสูงกว่าจะมาร่วมหัวจมท้ายกับปีศาจแดงซามูเอล ลัคเฮิร์ตจึงกลับมาตั้งข้อสังเกตกับดีลของมาเตอุส คุนยาและเคสของไบรอัน เอมบูโมในแง่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ฝ่ายบริหารของยูไนเต็ดอาจมองสองดีลนี้ควบสองตำแหน่งทั้งคู่สิบและกองหน้าตัวเป้าไปพร้อมกันซึ่งก็มาจากสถิติการทำประตูของทั้งคู่เมื่อซีซั่นก่อนพร้อมกับระบุถึงสถานการณ์ปัจจุบันในการลงตลาดตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าด้วยการนิยามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเสี่ยงที่จะต้องเลือกกองหน้าที่มีศักยภาพในช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการผู้เล่นตำแหน่งนี้ที่ผ่านการพิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วทีนี้แม้สุดท้ายอาจจะต้องเห็นทีมดันมาเตอุส คุนยาหรือไบอัน เอมบูโมไปเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแต่สิ่งสำคัญก็คือมันคงเป็นการหลอกตัวเองของปีศาจแดงเพราะถ้ามองจากแนวทางการ list รายชื่อเลียมดีแลบเป็นเป้าแรกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ยังไม่จบดีมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าพวกเขาขาดกองหน้าตัวเป้าในรูปแบบไหนซึ่งที่สุดแล้วแฟนบอลปีศาจแดงอาจต้องเตรียมใจไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับเพราะสภาพทีมในปัจจุบันคงล่อกองหน้าเกรดขึ้นห้างมาร่วมทีมได้ด้วยลำบากและที่สุดโอกาสที่จะลงเอยกับกองหน้าตัวรองหรือกองหน้าประเภทกึ่งสุกกึ่งดิบเข้ามานั้นมีสูงมากนั่นเองครับรอบวันที่ผ่านมายังมีความเคลื่อนไหวภายในองค์กรเมื่อยูไนเต็ดตัดสินใจแต่งตั้งดาเรน เฟลเชอร์ให้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชทีมรุ่น ยู สิบแปด ปีอย่างเป็นทางการซึ่งเจ้าตัวกล่าวว่าผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งในการรับบทบาทใหม่นี้รวมทั้งความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นในการดูแลพัฒนาผู้เล่นเยาวชนของเราโดยตรงผมเฝ้ารอจะทำงานร่วมกับพวกเขาสนับสนุนส่งเสริมให้พวกเขาบรรลุถึงศักยภาพที่มีในตัวเองและเตรียมความพร้อมเพื่อให้พวกเขาได้ก้าวไปสู่ระดับสูงสุดของอาชีพการงานสายนี้เท่าที่จะเป็นไปได้ด้านเจสันวิลคอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลของยูไนเต็ดระบุถึงการเปลี่ยนแปลงส่วนนี้เรามีความยินดีที่ดาเรน เฟลเชอร์จะเข้ามาเป็นผู้นำของทีมรุ่นอายุ สิบแปด ปีเราต่างรู้กันดีว่าดาเรนเองก็จบการศึกษาวิชาลูกหนังจากสถาบันและก้าวไปประสบความสำเร็จมากมายเขารู้ว่าการบรรลุสิ่งเหล่านั้นได้ต้องทำอะไรบ้างไม่กี่ปีมานี้เขาเองก็มีบทบาทในการกำหนดเส้นทางให้กับดาวรุ่งของเราหลายคนอยู่แล้วนอกจากนั้นความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมระหว่างดาเรนกับทีมงานทุกคนจะช่วยเพิ่มความเชื่อมโยงอันแน่นแฟ้นระหว่างอะคาเดมี่และทีมชุดใหญ่มากยิ่งขึ้นและยังช่วยเพิ่มความสามารถของเราในการผลิตนักเตะระดับโลกที่พร้อมจะประสบความสำเร็จที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย ขณะเดียวกันในส่วนของเรื่องราวทั่วไปรอบวันมานี้มีประเด็นเรื่องของอักเซล ตวนเซเบ้อดีตปราการหลังผลผลิตจากสถาบันปีศาจแดงที่ตัดสินใจออกมาฟ้องร้องแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตามรายงานของเทเลกราฟซึ่งข้อหาที่อดีตผู้เล่นรายนี้ฟ้องร้องก็คือการให้คำแนะนำทางการแพทย์ด้วยความประมาทนำไปสู่ผลกระทบเชิงลบต่อร่างกายของเขาอักเซล ตวนเซเบ้ขึ้นมาอยู่ทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงตั้งแต่ช่วงซีซั่น สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และอยู่กับสโมสรมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยระหว่างทางก็มีถูกปล่อยตัวไปที่ต่างๆหลายแห่งในสัญญายืมตัวตามข้อมูลที่เทเลกราฟทำไว้ระบุถึงประวัติอาการบาดเจ็บของอักเซล ตวนเซเบ้สมัยอยู่กับปีศาจแดงคือจำนวน ห้า ครั้งรวมเป็นจำนวนวันแล้วก็ ห้าร้อย กว่าวันและตลอดทั้ง ห้า อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนั้นถูกระบุว่าไม่ซ้ำจุดกันแม้แต่ครั้งเดียวถือเป็นเคสที่น่าสนใจในแง่ที่ปกติแล้วตัวนักเตะเองก็จะเป็นประเภทเจ็บจุกจิกที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอีกทั้งคุณภาพการเล่นของเจ้าตัวเองก็ใช่จะยอดเยี่ยมอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าตัวได้รับคำแนะนำเรื่องการฟ้องร้องข้อหาแบบนี้มาจากไหนแต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหากวนใจที่สโมสรต้องสู้กันไปเท่านั้นครับในขณะที่อดีตเซนเตอร์เยาวชนของทีมกำลังตั้งธงฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเยาวชนปัจจุบันอย่างก็อดวิลคูคอนกิที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมาตั้งแต่ ห้า ขวบและถูกรูเบน อโมริมเรียกขึ้นมาอยู่ซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่วันแรกที่กุนซือชาวโปรตุเกสย้ายมาร่วมทีมล่าสุดกำลังจะได้ประเดิมเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับปีศาจแดงโดยก็อดวิลคูคอนกินะครับถือเป็นผู้เล่นปราการหลังที่ถูกจับตามองสูงมาตั้งแต่ระดับเยาวชนปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ย่าง สิบแปด ปีแล้วเคยมีประสบการณ์เป็นตัวสำรองถูกส่งลงสนามในเกมยูโรปาลีกที่พบกับโอลิมปิกลียงทั้งสองนัดมาร์ค คริตลี่นักข่าวดีแอตแลนติกวิเคราะห์สถานการณ์อนาคตของก็อดวิลคูคอนกิเอาไว้โดยชี้ถึงความน่าประหลาดใจในขั้นต้นตอนที่รูเบน อาโมริมตัดสินใจโปรโมทขึ้นสู่ทีมหลักทันทีที่เขาเข้ารับงานคุมทีมและมีส่วนร่วมในฐานะตัวสำรองทันทีตั้งแต่การคุมทีมนัดแรกของเขาหลังจากที่เจ้าตัวแสดงแนวโน้มเชิงบวกให้เห็นในการฝึกซ้อมหนแรกๆจากนั้นรูเบน อาโมริมก็คอยให้เจ้าตัวอยู่ในทีมมาโดยตลอดโดยเฉพาะการใส่ชื่อไว้บนม้านั่งสำรองและคอยโอกาสเดบิวต์ต่อไปขณะที่โดยตำแหน่งแล้วนะครับก็อดวิลคูคอนกิเล่นแบ็กซ้ายในทีมเยาวชน สิบแปด ปีภายใต้อดัม ลอเรนซ์เมื่อซีซั่นที่แล้วแต่ในมุมของรูเบน อโมริมเชื่อว่าเขามองผู้เล่นรายนี้ในบทบาทเซนเตอร์มากกว่าจึงอาจได้เห็นก็อดวิลคูคอนกิเล่นเซนเตอร์ในทีมรองมากขึ้นในซีซั่นหน้าโดยรูปร่างที่สูงใหญ่และถนัดเท้าซ้ายมาร์ค ริชชี่ชี้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเพราะค่อนข้างสอดรับกับระบบหลังสามได้ลงตัวอีกทั้งการที่รูเบน อโมริมหนีไปด้วยทั้งโพสต์ซีซั่นที่ประเทศไทยและมาเลเซียก็ตอกย้ำในตัวว่าเขาให้ค่าผู้เล่นคนนี้เอาไว้ค่อนข้างสูงต่อที่ในส่วนของทีมหลักกับความเคลื่อนไหวก่อนประเดิมปีซีซั่นนัดแรกกับลีดยูไนเต็ดในวันที่ สิบเก้า นี้ปรากฏว่ารอบวันที่ผ่านมารายงานของ The Atlantic ระบุถึงบรรดาผู้เล่นที่อยู่ในรายชื่อรอการระบายไม่ว่าจะเป็นทั้งมาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโด กานาโช อันโตนี จาดอน ซันโช และไทเรล มาลาเซียตามข้อมูลระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้กำหนดกรอบเวลาให้กับผู้เล่นเหล่านี้มารายงานตัวซ้อมหลังเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาภายในสัปดาห์นี้และเป็นช่วงเวลาที่ในรายงานระบุว่าคือเวลาหลังจากที่ทีมชุดใหญ่และทีมงานโค้ชของรูเบน อาโมริมทั้งหมดออกจากการทำงานช่วงปกติแล้ว ผู้เล่นทั้ง ห้า รายยังคงได้รับอนุญาตให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกตามความต้องการ ซึ่งตรงนี้ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะผู้เล่นทั้ง ห้า คนดังกล่าวได้รับอนุญาตพิเศษให้ยืดเวลาการกลับมารายงานตัวกับทีมไปแล้ว เพื่อหวังให้ดำเนินเรื่องของการย้ายทีมให้คล่องตัว แต่เมื่อช่วงเวลาที่มอบให้นั้นกระบวนการย้ายทีมไม่ลุล่วง บรรดาผู้เล่นที่ติดป้ายนักกีฬาอาชีพก็จำเป็นต้องกลับมายังต้นสังกัดเพื่อรายงานตัวตามวิถีส่วนรายละเอียดนะครับว่าการกลับมาแล้วจะยังไงต่อก็ขึ้นอยู่กับรายบุคคล เพราะในส่วนของทีมชุดใหญ่นั้นรูเบน อโมริมค่อนข้างชัดเจนไปแล้วว่าพวกเขาไม่ให้ผู้เล่นทั้ง ห้า คนดังกล่าวเข้าร่วมกิจกรรมในนามทีมชุดใหญ่อีกต่อไป ทั้งเพื่อให้ผู้เล่นได้โฟกัสกับอนาคตของพวกเขาเองหลังจากนี้ด้วย และในอีกทางหนึ่งก็เพื่อปรับสภาพบรรยากาศทีมชุดใหญ่ให้มั่นคง และเป็นไปตามที่รูเบน อโมริมเห็นควรว่าเหมาะสมที่สุด ไม่ต้องมีตัวแปรใดๆมาทำให้สมาธิหลุดลอยไปแบบไม่ใช่เรื่องนั่นเองครับปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวทั่วไปเกี่ยวกับตลาดซื้อขายที่หลักๆแล้วยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตใหม่ขึ้นมาครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ให้ความเห็นถึงกรณีความเชื่อมโยงระหว่างจอห์น วิกเตอร์ในด่านโบตาโฟโก โดยย้ำการที่ณตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อระหว่างสองสโมสรแบบจริงจังหรือเป็นทางการ แต่ที่ผมบอกได้คือจอห์น วิกเตอร์นั้นได้รับคำชื่นชมอย่างมาก รวมถึงได้รับการประเมินจากบรรดาแมวมองภายในอย่างสูง ซึ่งคงต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการติดต่อระหว่างสองสโมสรตามมาหลังจากนี้หรือไม่ แต่ณตอนนี้มันยังไม่มีอะไรชัดเจนด้านกรณีของดูซานวลาโฮวิชกองหน้าเซอร์เบียที่กระแสข่าวอ้างว่ายูเวนตุสนั้นกำลังตัดสินใจยกเลิกสัญญาและตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางโรมาโน่ยืนยันนะครับว่าในส่วนการที่นักเตะถูกเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงในบัญชีตัวเลือกตำแหน่งกองหน้าที่มีความเป็นไปได้ในการทำดีลแต่เบื้องต้นนั้นปีศาจแดงยังไม่ได้ขยับอะไรในดีลของดูซานวลาโฮวิชมากนักเนื่องจากพวกเขาทุ่มโฟกัสทั้งหมดในเวลานี้ไปที่การทำดีลไบรอัน เอมบูโมที่สุดแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะประมาณนี้ในส่วนของฝั่งขาเข้า คือถ้าดีลของไบรอัน เอมบูโมยังไม่สมบูรณ์ก็เชื่อว่ายังคงคาดหวังจะเห็นพวกเขาเดินดีลเป้าหมายอื่นๆต่อจากนี้ไม่ได้มากนัก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าประตูฝั่งขาออกเองก็ยังติดขัดด้วย แต่ขณะเดียวกันยิ่งเวลานานไปเท่าไหร่ ฝ่ายบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยิ่งเลี่ยงไม่พ้นจากถูกวิจารณ์ความล่าช้าในการเดินงานตลาดเช่นกันครับ